โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจตคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับคลิปแรก สาม คู่มาจาก สอง ลีกครับไปเริ่มที่เวลา สองทุ่มตรงลาลิกาสเปนแอตเลติกบิลเบาอันดับ สี่ จะเปิดบ้านเจอกับบายาโดลิดทีมบ๊วยนะครับบิลเบา สี่สิบห้า แต้มจากการชนะ สิบสอง เสมอ เก้า แพ้ สาม เกมล่าสุดบุกเสมอเอสปันยอนมา หนึ่งต่อหนึ่งนะครับตัวหลักก็คู่น้องอินยากี้กับนิโก้วิลเลียมมีออยฮันซันเซตอเล็กซ์เบเรนเกนะครับเจอกับบายาโดลิดจมบ๊วยมี สิบห้า แต้มจากการชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สิบเจ็ด เกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับเซบีย่ามาเละศูนย์ต่อสี่นะครับแถมวันนี้เนี่ยอามาล่ากับอานัวสองตัวหลักติดโทษแบนอีกนะครับตัวหลักก็มาริโอมาตินฟอเรนกิริชกองหน้าเป็นฮวนลาตาซ่านะครับนัดแรกเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านบายาโดลิดคู่นี้ก่อนเกมบินเบาเป็นต่อเยอะมากนะครับพี่เจิดมองว่าไม่ต้องคิดเยอะเลยครับบายาโดลิดเตรียมตกชั้นนะครับแพ้มา ห้า เกมติดบินเบาเนี่ยเผลอๆอย่าว่าแต่แชมเปี้ยนลีกเลยลุ้นแชมป์เลยครับพี่เจิดมองว่าบินเบายืนพื้นสองประตูลุ้นเม็ดสามนะครับ คู่ต่อมาเวลาที่สี่ทุ่มสิบห้าไปดูเรอัลมาดริดจะเปิดบ้านเจอจีโรนามาดริดห้าสิบเอ็ด แต้มจากการชนะ สิบห้า เสมอ หก แพ้ สาม เกมล่าสุดกลางสัปดาห์เล่นแชมเปี้ยนลีกเปิดบ้านถล่มแมนเชสเตอร์ซิตี้มา สามต่อศูนย์ นะครับอ่า สามต่อหนึ่ง นะครับตัวหลักๆก็ จูดเบลลิงแฮมเนี่ยจะติดโทษแบนลงไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยแกนหลักที่เหลือก็บาเบเด้สามนารุกก็โรดิโกวินิซิอุสเอ็มบัปเป้นะครับเจอกับจีโรนาสามสิบเอ็ด แต้มจากการชนะ เก้า เสมอ สี่ แพ้ สิบเอ็ด เกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านกับเกตาเฟ่มา หนึ่งต่อสอง นะครับตัวหลักก็ไบรอันจิลอาสปียาดอนนี่ฟานเดอร์เบกกองหน้าอาเบลลุยนัดแรกเจอกันมาดริดบุกถล่ม สามศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมมาดริดเป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับเอาง่ายๆจิโรนาอยู่ในช่วงฟอร์มแย่นะครับแพ้ สี่ จาก ห้า เกมหลังสุดในขณะที่มาดริดเองต้องพยายามทำแต้มไล่ทั้งบาร์เซโลนาแล้วก็แอตเลติโกนะครับแม้ว่าไม่มีจูดแต่ว่าที่เหลือก็เล่นกันได้นะครับพี่เจตมองว่ายิงขาดถึงสองประตูแน่ครับคู่นี้เชียร์เรอัลมาดริดนะครับ ปิดท้ายเวลาห้าทุ่มครึ่งไปดูบุนเดสลีกาครับบาเยิร์นมิวนิกจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอแฟรงก์เฟิร์ตอันดับสามบาเยิร์นห้าสิบห้า แต้มจากการชนะ สิบเจ็ด เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุดลงเล่นแชมเปี้ยนลีกเปิดบ้านเสมอเซลติกมา หนึ่งหนึ่ง แบบหืดจับผ่านเข้ารอบนะครับตัวหลักก็โจชัวกิมมิดไมเคิลโอลิเซ่จามามูเซรากองหน้าแฮร์รี่เคนครับเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตสี่สิบสอง แต้มจากการชนะ สิบสอง เสมอ หก แพ้ สี่เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะโฮสไตคิวมา สามหนึ่ง นะครับตัวหลักก็มาริโอเกอร์เซ่ฮูโก้ลาซันเอ็นกิติเก้ยืนกองหน้านะครับนัดแรกเสมอกันมา สามสาม ที่บ้านแฟรงก์เฟิร์ตคู่นี้ตามหน้าเสือบาเยิร์นเป็นต่อเยอะมากแต่อย่าลืมว่าบาเยิร์นเล่นกลางสัปดาห์มาพักน้อยกว่าและจริงๆฟอร์มก็ไม่ถึงกับไหลลื่นนะครับในขณะที่แฟรงก์เฟิร์ตเหนียวแน่นหนึบเจ็ดนัดหลังสุดในลีกไม่แพ้ครับชนะ สี่ เสมอ สาม ที่เจมองว่าสู้ได้ครับเกมแบบนี้วัดใจแฟรงก์เฟิร์ตคือมีมุมเสมอได้เลยหรือแพ้เต็มที่ก็ประตูเดียวไม่เกินนี้นะครับให้เชียร์แฟรงก์เฟิร์ตนะครับสรุป สาม คู่คลิปแรกชอบไปที่แอตเลติกบิลเบาเรอัลมาดริดและไอแทร็กแฟรงก์เฟิร์ตขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย